เนี่ยพอมึงกันดิ
แสดงว่าพ่อมันตายก็เลย
ได้เงินนะโหกันมาทัน ว่าว่าหาเฮาจะแม่
พ่อ พ่อ ถ้าสมมติเพิ่นควงเจ้าขึ้นไปว่าถ้าเพิ่นเจ้าขึ้นไปได้บ่
โอ้ย
ว้าย
เพิ่น
อีหามึงเป็นอย่างไรสิไปว่าแต่ต้นมะพร้าวสูงกระดอนแล้วยังถึง
แม่ แต่ข้าวนั่นกูไปขึ้นไปแล้วมะพร้าวล้านนาแม่มันตัว
โอ้ย เดี๋ยวสามคนประธานออกมานี่สามคนท่านได้นี่
ฮะ
สามคนประธานได้ออกมานี่พระเอกออกมาให้ยังนี่มีหน้าที่อะไร
เอาหัวว่าเพิ่นอยากฟังนั่น
เอาฟังล่ำล่ำทำไม ล่ำ
สูงคือเบิ้งกูใส่สูงมาเอาแต่เงินตายสู้แท้ กูเอารุ่นหลายๆกว่ามาเด้อจีบมาจีบ โอ้ย
ทำนองอีหยังคือห้องโอ้ย
ทำนอกเขาสนกว่า
ไว้ทำนองทำนองเขาสนกว่าก็โอ้ยปีกไก่สัตว์ว่า
กูว่าเอาปิ้งไก่แล้วกูมาไก่นั่น
ฮะมาแล้ว
เอาเบนเอาเงินมาให้ พี่แหลมทองร้อยบาท สาธุเด้อ อนุญาตให้ข่อยแหลมทองหน่อยสิส่งพร อย่าได้ทุกข์ยากหอนทรัพย์สิ่งเงินตาปรารถนาแนวใดให้อยู่ในใจเจ้า ปรารถนาเอาเข่าเงินสารต่างสอง ปรารถนาสิ่งของทั้งเงินทองและเครื่องใส่ไหลเข่าโกทุแนว เงินคำแก้วจะได้ขาดเกินบกเด้อจะได้เป็นยายกจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน ให้ สิ่งท่านน้ำอยู่ดอกโซ่ไปเด้อสมดัง ให้สมหวังเด้อพี่น้อง ให้สมหวังเด้อพี่น้องแบบท่องเบาให้แน่นอน หน้าบัดนี้มาฟังเบิ้งไปสารอองพยาฟังพี่แหลมท้องให้ไว้ตาดอกมาจอง
พี่แหลมทอง
ตาเว้นไปหลายหม่องคนสะอ่อนพี่แหลมท้องทั้งยองว่าลุงพอง เป็นตลกทั้งนักร้องคนยองหอดแม่กองผู้ฟังเอ้ย
หาถอดเมียก่อน
คนหูวัตถุหม่องประวัติเก่าพี่แหลมทองเขาว่ามีเมียสองเป็นเรื่องจริงเด้อน้อง คนที่หนึ่งอยู่อำเภอหนองสองห้องขายก๋วยเตี๋ยวกับยาดองอยู่อำเภอปากซอง ผู้ที่สองพวกกำลังจะได้ทอง มีน้องลูกผู้สอง อยู่ใน ทอง
อ่า
สละอ่อน
อันนี้กี่พระเอก
นี่เราไปเอง
ตี
พระเอกจะมาเถ่าแท้
เอาเท่าพิษแม่มึงอีกแล้ว
ฮะ
พอมึงกับเท่าด้วยกันพอมึงจะมาทีเพื่อไปขาพอมึงเพี้ยเท่ากับมีน้ำยาอะไรก็พอมึงเลย พอมึงลั่นปิดคือกูว่า
นะสวัสดีพี่น้องประชาชน